บัดนี้วันที่ส9เก้าเดือนธันวาคมพุทธศักราช2567ันห้า้อหกสิเจ็ดเป็นวันที่ยี่สิบแปดที่ข้าพเจ้านายกิติศักดิ์โฮธมาตขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสตรพระปรลิตแล่มนตต่างๆถวายเป็นพูทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยิยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อแน่ครับพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอน huh <laughs> ชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสูอันตราคัตชันตุเทวตาสัตธัมมมุนีราชัสสุนันโตสักโมกทังสักเเกการเมจรูเปคิริสิขาราเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทศจักคาเมตาลุวานะคะหะเนเคหาวัตถุมหีเขเตภูมาจยันตุเทวชาะทะะวิสเมยักขัดคันทัพนาคาตินทันตาสัตติเกยังมุนีวราวะจันังซาทวเมสุนันโตธรรมสวรรคการอยยัมพันตา ทำมาสวนสกาโด้ยยำผทันตาทำมาสวนสกาโด้ยยำผทันตาบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะพระคัมภีร์ตัวลหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคัมภีร์ตัวลหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคัมภีร์ตัวลหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดไตสรณคม พุทธังสารนังขจฉามิทำมังสารนังขจฉามิสร้างคังสารนังขจฉามิทุติยมปีพุทธังสารนังขจฉามิทุติยมปีทำมังสารนังขจฉามิทุติยมปีสร้างคางสารนังขจฉามีตติยมปีพุทธังสารนังขจฉามิตติยมปีทำมังสารนังขจฉามิตติยมปีสร้างคางสารนังขจฉามิเมืสวดสัจจกิริยาคาถา นาถิเมศระนังอัญังพุทโธเมสศระนังวะลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมหูตุสัพพาธานาถิเมศระนังอัญังธรรมโมเมศระนังวะลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมหูตุสัพพาธานาถิเมศระนังอัญังสังโฆเมศระนังวะลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมหูตุสัพพาธา